ฮันยองเซโย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักสุดประทับใจที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตที่โอซาก้าในวันนี้นะครับของ BLACKPINK BORNPINK นั่นเอง เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันเต้นท่าเพลง Flower ของ JISOO นั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยทาง วาย จี ได้ออกมาประกาศแล้วว่า JISOO ตรวจพบนะครับว่าติดเชื้อโควิดนั่นเองทำให้จะต้องกักตัวพักรักษาตัวให้หายดีนะครับจึงไม่สามารถเข้าร่วมคอนเสิร์ตที่โอซาก้าแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยใน สอง วันนี้ได้แฟนๆ หลายๆ คนก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้เจอ JISOO แล้วก็ไม่ได้เจอแบบ BLACKPINK ครบทีมนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจเพราะว่านี่คือเรื่องของสุขภาพที่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ก็เลยส่งกำลังใจให้กับ JISOO หายเร็วๆนะครับ และ JISOO เองเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆคิดถึง ส่งจดหมายมาบอกด้วยบอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ไป แล้วก็รู้สึกว่าอยากมาเจอทุกคนมากๆ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม JISOO ยังอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะคอยติดตามเรื่องราวต่างๆในคอนเสิร์ต BLINK ทุกคนได้โปรดเป็นกำลังใจให้กับสาวๆทั้ง สาม คนที่เป็นตัวแทนของ JISOO ในการเล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้นั่นเองและแน่นอนนะครับว่าสาวๆทั้ง สาม คนนั้นก็ไม่ทำให้ BLINK ทุกคนผิดหวังเลยเล่นคอนเสิร์ตกันสุดๆ เอาแบบว่าจัดเต็มมากๆไม่ให้ใครรู้สึกว่ามีคนหายไปเลย และก็ยังมีโมเมนต์ที่แบบทิ้งท้ายนะครับเปิดช่องว่างไว้ให้รู้สึกว่ายังมีพี่ JISOO ยืนอยู่ตรงนี้ และนี่คือโมเมนต์ที่น่ารักมากๆกับการร่วมกันเต้นเพลง Flower ท่า Flower ของ JISOO นะครับ ทั้ง สาม สาว BLACKPINK เต้นเหมือนกันหมด และพี่ๆทีมแดนเซอร์เนี่ยก็เต้นพร้อมกันด้วย เหมือนเป็นการบอกทุกคนว่า JISOO เนี่ยยังอยู่ที่คอนเสิร์ตนี้ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้มา แต่ว่าความเป็น BLACKPINK ความเป็นหนึ่งใน member เนี่ยยังอยู่ตรงนี้เสมอในทุกๆเพลงของ BLACKPINK มี JISOO อยู่ไม่เคยหายไปไหนนะครับ และก็ยังมีท่าเต้นของ JISOO ที่ทุกคนร่วมกันเต้นออกมาด้วย มันแบบเห็นแล้ว touch ใจจริงๆนะครับ น้ำตาหลายๆคนเนี่ยคือซึมออกมาเลย นี่คือความสัมพันธ์ที่ดีของ BLACKPINK ที่เขาอยู่ด้วยกันมานานมากๆ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกัน และในครั้งนี้คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่อย่าง BORNPINK นั้น พี่ JISOO ไม่ได้เข้าร่วม สอง วันนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ยังคงนึกถึงแล้วก็ทำให้เหมือนว่าพี่ JISOO ยังอยู่กับทุกคนในคอนเสิร์ตเลย โมเมนต์นี้เนี่ยถูกแชร์กันใน Twitter นะครับ และแฟนๆก็เข้ามาชื่นชมทั้งสาวๆทั้ง สาม คนและทีมงานในคอนเสิร์ต รวมไปถึงส่งกำลังใจให้ เพราะว่า blocking เนี่ยหายไปคนหนึ่งมันก็เห็นได้ชัดเลยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตาม คือความน่ารักของ BLACKPINK เนี่ยเขาไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลยจริงๆ นี่ก็เป็นโมเมนต์ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามได้รับฟังกัน ใครที่ได้เห็นคลิปวิดีโอกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รู้สึกยังไงกับโมเมนต์ดีๆแบบนี้เนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลย แต่จะดีกว่านี้จริงๆนะครับถ้าหากว่า JISOO นั้นเนี่ยได้เข้าร่วมคอนเสิร์ต แต่ยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้ JISOO นะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายกลับมาหา BLINK ทุกคนต่อแน่นอน กลับมาอีกครั้งพร้อมกับ Energy ที่ปังกว่าเดิมแน่นอน ยังไงมารอส่งกำลังใจให้กับสามสาวที่เหลือกันด้วยนะครับ ยังต้องลุยคอนเสิร์ตต่ออีกหนึ่งวันสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาแชร์เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้คือฝนกำลังตกลงมาเลย บรรยากาศคือแบบว่าได้มากน่านอนมากยังไงต้องขอตัวไปนอนแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้วฝนอาจจะตกบ่อยอย่าให้เปียกฝนกันนะครับคลิปนี้ต้องไปได้จริงๆกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง